สวัสดีค่ะพบกับช่อง deerdotcom Channel นะคะ วันนี้เราก็จะพามาเที่ยวบ้านเพื่อนนั่นเองเย้ใครอยากรู้ไอดีเดี๋ยวเดียว พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอ่ะ และไม่พิมพ์ไอดีเหรอเดียพิมพ์ไว้แล้วค่ะอ่ะฮะ นี่ นี่นะคะก็คือบ้านเพื่อนของเรานั่นเองคือแบบ สวยมากถ้าเดียทางถ้าเดียสร้างอะนะไม่ถึงขนาดนี้หรอกอ่าฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะเรามากับผู้ชายหรือว่าพี่ชายนั่นเอง คืออยากจะบอกว่าบ้านหลังใหญ่มาก แล้วก็สวยมากเลยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเอิ่มพื้นหญ้าหรือหน้าบ้านเองคือแบบสวยสวยสุดๆเลยนะ ดูในบ้านสิคะทุกคนอย่างหรูว่าห้องนั่งเล่นนะ โหถ้ามีบ้านแบบนี้คงจะดีใจน่าดูเลยแหละ โอ้อันนี้เป็นห้องนอนนะคะทุกคนคือสวยมาก มีวิวข้างนอกด้วยโอ้สุดยอดไปเลยถ้าเต็มหนึ่งร้อยเดียวให้หนึ่งร้อยเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวคือหรูหรามากๆ เฮ้ยคือแบบว้าวเลยอะเขาสร้างได้ยังไงอะถ้าสร้างแบบนี้คงจะใช้เวลานาน โอ้โต๊ะกินข้าวนี่อย่างหรูอะทุกคนโหสุดยอด เมื่อกี้เดียเห็นอะไรแวบๆโอ้ บ่อน้ำ หรือว่าสระว่ายน้ำโอ้โหน่าเล่นมากเลยอะเราอยากอาบน้ำเลยอะ โอ้ ห้องน้ำก็อย่างหรู นี่ดูกระจกดูกระจก ไม่ธรรมดาเลยนะบ้านนี้ นี่มีบันไดขึ้นไปชั้นสองด้วยนะ โอ้ มีเปียโนด้วยบ้านอะไรมีเปียโนอ่ะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยรวยเวอร์ ปังมากแม่ ชอบมากแก ดูสิ ดูห้องนั่งเล่นอย่างหรูอ่ะ โอ้โห มีโต๊ะเล่นคอมนี่ถ้าเป็นเดียดีแคสเกมไปตั้งนานแล้วนะ โอ้ห้องนอนอย่างหรู ดูสิมีวิวด้วยอ่ะ วิเจ๋ง อันนี้เป็นระเบียงนะทุกคน คือแบบสวยเลิศ ถ้าปีบ้านแบบเนี้ย บรรยากาศดีแน่ คือแบบเดียถึงกับอึ้งไปเลย เอ้ย เขาทำได้ไง เออ นั่นน่ะสิ เดี๋ยวเราไปดูรอบบ้านกันดีกว่า นี่นะคะ ก็เป็นหน้าข้างหน้าบ้านเลยเนาะ คือแบบสวยหลังคานี่ คือรายละเอียดเอียดมากแบบ โอ้โห ถึงกับพูดไม่ออกเลย นี่ คือชอบตรงดอกไม้มันทำให้บ้านเราแบบมีแบบจินตนาการแบบยังไงอะทำให้บ้านเราอะสวยมากขึ้นอะโห คือเขาหาที่สร้างดีมากเลยนะ อือฮะนี่ ข้างหลังนี่เตียบมาก ก็ ก็จะประมาณนี้นะ อือฮึก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจเดียด้วย คลิปหน้าทุกคนอยากให้พาไปบ้านใครอีก เม้นมาเลยนะ บ๊ายบาย